วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการรื้อถอดประกอบนะแล้วก็แคลเครื่องบดเมล็ดกาแฟตัวนี้นะครับหลอดแรกจะฝาใส หลอดต่อไปจะเป็นฝาขุ่นนะไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะของแท้ทุกตัวนะครับผม โอเคอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้มีอะไรบ้างมีเป่าลม อันไหนก็ได้นะที่แถมมากับเครื่องบดก็ได้นะครับ แปรงครับ อันนี้เป็นแปรงรุ่นเก่านะรุ่นใหม่ดีกว่านี้เยอะนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องแยกส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดออกจากกันก่อนนะครับ เริ่มจากฝา ถอดเก็บไว้ก่อนนะฮะ ไกลๆเลยครับไม่ค่อยได้ใช้ โถครับ อาจจะทำความสะอาดรอไว้ก่อนก็ได้ ใช้แปรงอ่อนนะฮะ บางทีผมก็ใช้แข็งก่อนนะแต่แข็งผมจะเริ่มจากฟันนะถ้าเป็นอุปกรณ์อื่นผมจะใช้อ่อนเพราะว่าผงไม่ได้ติดแน่นมากนะครับผม ตัวชุดปรับครับชุดปรับเราต้องทำการรีดมันก่อนนะฮะเพราะว่ามันมีผงติดอยู่ เพิ่มเบอร์ครับ นี่ครับเพิ่มเพิ่มแกบมันก็จะค่อยๆบีบ จนชิดแล้วนะครับ นี่ครับแกบทางนะครับ ต้องปัด เอาเศษออก โอเคทำความสะอาดฟันหน่อย เท่าที่ได้ ปลด ชุดแคลนะครับ หลายคนไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมแอดมินมีโลโก้นะ อันนี้มันเป็นตัววงแหวนตั้งแต่ล็อตแรกๆนะฮะของ เค พัท แอดมินยังเก็บไว้อยู่นะครับ เป็นอนุสรณ์ ต้องไม่ต้องซีเรียสครับใช้ได้เหมือนกัน ฟันครับ ตัว ฟันนอกครับมันอาจจะถอดยากหน่อย ซึ่งตอนนี้แอดว่าแอดไม่น่าจะถอดได้แหละต้องใช้ถุงมือกันลื่นแต่ไม่เป็นไรครับยังไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้ เราใช้แปรงล้วงเอา โอเคครับเดี๋ยวแอดจะทำความสะอาดฟัน นะครับ ฟันนอกค่อนข้างจะทำความสะอาดยากครับ ยิ่งพวกโถแม่เหล็กด้วยต้องใช้แบบถุงมือยางช่วยงั้นมันจะเอาออกไม่ได้ นี่ต้องทำใจจริงๆ ตัวผงด้านในครับมันจะติดแบริ่งอยู่แต่ว่า แอดไม่ค่อยอยากทำความสะอาดเท่าไหร่เพราะว่ามันมีกรีซอยู่นะมันจะช่วยหล่อลื่นระบบ ไม่ให้มันฝืดนะฮะ เป่าข้างในพอไม่ต้องไปเช็ดอะไรมันนะ นี่ครับ โอเค ในส่วนตัวกระบอกก็เกือบจะสะอาดแล้ว แต่ตรงนี้ต้องจริงๆมันต้องใช้ผ้านะครับ ไม่เป็นไรใช้มือก็ได้ งานหยาบอีกแล้ว โอเคครับ สะอาดแล้วนะ ชุดปรับเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับหมุนหมุนเข้าไปนิดเดียวพอ นี่ครับดูนะครับจุดไข่ปลาครับมันจะแสดงว่า ตอนนี้อยู่ที่รอบเท่าไหร่ตอนนี้อยู่ประมาณรอบที่สี่ โอเคแอดขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โต๊ะมันเล็กจนหล่น นะครับอันนี้ฟันในนะครับฟันในผมไม่ได้ถอด แหวนอะไรเลยนะครับกลัวใส่ผิด ดึงตัวสปริงขึ้นมานะครับปัดเบาๆพอเดี๋ยวตัวกรีดมันหลุด โอเค สวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการประกอบกลับกันนะฮะชิ้นส่วนมีน้อยมาก โอเคเริ่มจากการ เอาฟันนะครับใส่เข้าไป ถ้าเกิดเอาแหวนออกครับให้เอาบากเนี่ยครับไปจิ้ม ไว้กับตัวแบริ่งนะครับมันจะเป็นตัวยันแบริ่งไว้โอเค ใส่ขึ้นมาข้างบน เอาแบริ่งใส่นะ แล้วก็หลุมคลิกนะครับ ง่ายมากชิ้นส่วนน้อย แล้วก็ชุด แคลนะครับอ่าหมุนคร่าวๆก่อน เสร็จแล้วนะ มันก็พร้อมสำหรับการ ปรับตั้งแล้วก็ชดเชยค่านะครับหลังจากที่เราประกอบตัวเครื่องบดแล้วนะครับประกอบแค่ฟันนะครับก็ชุดปรับ ยันคลิกไปให้มันดังแก๊กๆไว้ตรงไหนก็ได้นะจุดไข่ปลาเราจะอยู่ที่เลขสามเลขสี่หรือเลขสองก็ได้แล้วแต่ เลขที่ผมบอกคือจุดนะจุดเอา เราก็มาชิดแก็บตอนนี้มันทางอยู่ ชิดแก็บก็หมุนทวนเข็มนะครับ หมุนไปหมุนไปว่ามันไปสุดที่เท่าไหร่อ่ะเลขหนึ่ง แก็บชิดนะครับเลขหนึ่งแก็บชิด เราต้องทำการ เอามันกลับไป การเอามันกลับไปก็ต้องหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มเราจะ ปรับตัว ชุดปรับไปที่ประมาณสามรอบก่อน เวลาเราปรับ วงแหวนแคลมันจะได้ไม่อัด เลขหนึ่งนะครับแอดมินจะลองสักสองคลิกแล้วกัน กดตัว ฟันไว้ด้วยนะครับจะได้หมุนง่าย หนึ่งสอง ทวนเข็มนะครับ โอเค เนี่ยครับศูนย์ หนึ่งคลิกอะครับ มันจะชดเชยค่าได้ประมาณ สี่ถึงห้า คลิก ของวงนอกนะครับ หรือบางทีมันก็ได้แค่สามนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร กับกลไกตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้มันศูนย์ละ ศูนย์ที่รอบศูนย์ ฟันชิดนะครับไม่เด้ง ง่ายไหมครับง่ายกว่าเคพัดเยอะครับผม สำหรับการปรับตั้งงาน espresso นะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณ สองรอบเลขสี่ถึงเลขหก นะครับ กับถึงสามรอบ เนี่ยฮะมันใช้อยู่ช่วงประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะไปดริป ก็ต้องตะแกรงร่อนหน่อยนะครับเพราะว่าผงมันเยอะ โอเคครับง่ายไหมครับสำหรับการใช้งาน แล้วก็การชดเชยค่าตัว one zpresso J max ครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แหละครับผมยังไงก็ลองเล่นดูครับขอบคุณครับ